สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีหมู่เพิ่นเบิดซุผู้ซุคน มื้อนี้บ่าวติงพามาเบิ่งตะเว็นขึ้นเนาะ ที่เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์พี่น้อง ตอนนี้บ่าวติงอยู่ที่ดาดฟ้า อยู่สถานที่แห่งหนึ่งเนาะ อยู่ใจกลางตัวเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์เลยเนาะ เป็นอาคารที่ว่าสร้างยังบ่ทันแล้ว วิวบรรยากาศอยู่เทิงนี่งามหลายพี่น้อง นี่เราเหลียวมาเบื้องนี้แดดออกแล้ว โอ้ งามขนาด ทางหน้าเรานี่ก็แม่นสำนักงานปกครองแขวงไซสมบูรณ์ที่ว่ากำลังสร้างใหม่ ตึกใหม่เนาะเฮ็ดบ่ทันแล้ว ยังปรับปรุงก่อสร้างอยู่ มีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชั้นพี่น้อง มีลิฟต์อย่างดีเนาะ โอ้ ตึกไกลๆหั้นก็แม่นแผนกการเงินแขวงไซสมบูรณ์เนาะ มื้อนี้อากาศแจ่มใสขนาดพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆเวลาหกโมง หกโมงครึ่งเนาะ ข้าวเบื้องนี้ก็เหลืองงามแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้ยังบ่ทันเกี่ยว ทาง ทางเบื้องนั้นเขาเริ่มเกี่ยวแล้วเนาะ เห็นบ่กองข้าวอยู่เบื้องนั้น เบื้องนี้ก็เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ตะเว็นกำลังสิขึ้นแล้ว เกี่ยวแล้วเนาะทางนี้ก็ได้ มื้อวานนี้เขาเจ้าพ่นข้าวอยู่นี่แหละ บรรยากาศสวยงามอีหลี โอ้ พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ภูเบี้ยนี่ท้องฟ้าเปิดเลยเนาะ ถือว่าเห็นภูเบี้ยชัดเจนมื้อนี้ อากาศดีมื้อนี้ อืม นี่ทุกคนรู้บ่ว่านี่เขาเอิ้นดอกอิหยังนี่ ดอกเหลืองนี่นะ ช่วงนี้ดอกไม้อันนี้มันกำลังบานเดะนี่ แต่ว่าบ่าวติงเอิ้นดอกตะเว็นเนาะ ดอกตะเว็น แต่ว่าไทยไซสมบูรณ์นี่ก็สิเอิ้นว่า ดอกบัวตอง บัวตองเหลืองเนาะ ถึงแม้จะบ่เนาะพี่น้อง ทางฝั่งไทยเด้เอิ้นดอกอิหยังเนาะดอกนี้ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อ มันจะ มันจะบานแต่ช่วงนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันยามหนาวเนาะ และพิเศษดอกอันนี้หั้น ดอกตะเว็นนี่มันสิเกิดแต่อยู่เขตหนาวเนาะ เขตร้อนแล้วแม่นบ่มีเด้อ นี่เหลืองเบิดแล้วพี่น้องนี่ มันเกิดเองตามธรรมชาตินี่ โอ้ตะเว็นขึ้นแล้วบัดนี้ นี่อยู่ภูอั่นก็เหลืองคือกันเด้พี่น้อง เหลืองงามพุ่น ทางนี้แฮ่งเหลืองเดี๋ยวสิสิเบิ่งให้สิถ่ายให้เบิ่ง นี่ เหลืองเหลืองสวยงามพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะหน่อย สิลงไปถ่ายเบิ่งเด้อ ทางข้างเราก็สิมีน้องเนาะน้องปลา มีดอกบัวนำพร้อมพี่น้อง โอ้ ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้เห็นดอกบัวเดะอยู่แถวนี้นะ มีเสยเนาะสงสัยเขามาปลูกพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยนี่นี่ตะเว็นขึ้นแล้ว กำลังพ่นขึ้นเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย เดี๋ยวนั่งสูบอากาศบริสุทธิ์อยู่เทิงนี้นำกันก่อนเนาะ หนาวอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> มากับบักดำคือเก่าพี่น้อง สองคนเนาะโอ้บรรยากาศคือต่างประเทศเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศต่างประเทศสดๆเลย ทางนี้ก็แม่นตึก ที่ว่าเพิ่นกำลังสิสร้างใหม่ตัวนี้ก็ได้ เฮ็ดสงสัยเฮ็ดห้องแถวนะ เนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเลาะเบิ่งบรรยากาศรอบๆข้างเด้อ ตึกอาคารตัวนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสถานที่แบบเป็นเธคบันเทิงนะพี่น้อง แต่ว่า เจอช่วงสถาสถานการณ์โควิดบ่เนาะมันก็เลยแบบ หยุดชะงักเฮ็ดบ่ได้ หรือว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้เปิดบ่หรือจั่งใดก็บ่รู้เนาะ อืม บรรยากาศหน้าผาหน้าภูโอ้สวยงามสวยงามพี่น้อง ยามเช้ามื้อนี้แดดงามอีหลี นี่เห็นบ่ดอกเหลืองๆนี่ดอกตะเว็นนี่ทางนี้ก็มีคือกันนี่ แคมทางแคมทางนั่นเต็มหมดเลยนะพี่น้องนี่ บ่อนผู้ข้อยไปแล่นทางเบื้องนั้นก็เต็มพู้นน่ะ ทางไปวังน้ำเขียวเต็มหมดดอกอันนี้ สวยงามแต่ว่าตอนนี้หั้นมันยังบ่ทันได้บานเต็มที่เดะ ยัง ยังกำลังแบบ กำลังบานอยู่เนาะ เบื้องนี้ก็สิเป็น เรือน พ่อแม่ประชาชนเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ โอ้เป็ดหลายเนาะ โอ้นกเห็นบ่พี่น้องบินอยู่ เห็นบ่อยู่ในกล้อง โอ้พี่น้องเอ้ยสวยงามสวยงามมื้อนี้ บรรยากาศอืม บรรยากาศยามเช้าๆเนาะ ที่เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ บรรยากาศฝั่งนี้ก็สิเป็นไร่นาคือเก่า ไร่นาเนาะเบื้องนี้ หน้ามื้อนี้เพิ่นบ่บ่ได้เฮ็ดข้าวบ่ได้ปลูกข้าวซ้ำพู้นอยู่เนินพูนก็แม่นป่าแปลกพี่น้องป่าแปลกไซสมบูรณ์มีอยู่ สองสาม บ่อนพู้นเดะป่าแปลกไซสมบูรณ์เป็นต้นไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาติเนาะบ่มีไผปลูกเดะพี่น้องเกิดเองเนาะเกิดเขตหนาวอ๋อบรรยากาศดีอีหลีมื้อนี้โอ้แสงแดดกระทบใส่ไร่นาใส่ข้าวโอ้งามงามงามพี่น้องเอ้ยคิดฮอดบรรยากาศอยู่บ้านเนาะอยู่อยู่บ้านอยู่นาเนาะข้าวใหม่ได้กินข้าวใหม่แล้วปีนี้ปลาก็แซ่บเนาะอืมน้ำหมอกออกแสงแดดกระทบใส่น้ำหมอกเนาะมื้อนี้บ่เห็นทะเลหมอกพี่น้องเพราะว่าอากาศมื้อนี้ดีหลายแจ่มใสดีเนาะเบิ่งท้องฟ้าสวยงามสวยงามเทิงๆหั้นจะแม่นตึกอิหยังพี่น้องเขาเฮ็ดใหม่นะก็บ่แน่ใจกันว่าเป็นห้องการบ่หรือว่าเป็นโรงเรียนเนาะงามเนาะอยู่เทิงเนาะพู้นไกลๆอยู่พู้นพี่น้องเห็นบ่อยู่ของคือสิบ่เห็นเนาะหรือว่าเห็นเนาะเป็นโรงแรมไซสมบูรณ์เนาะพี่น้องตั้งอยู่เทิงภูพู้นสูงๆพู้นน่ะโอ้เย็นคักกลางคืนนะนอนกลางคืนเนาะเป็นโรงแรมโรงแรมเบื้องหลังก็พู้นเป็นหอหลักเมืองเนาะบรรยากาศดีๆยามเช้าๆนี่พี่น้องนี่เป็นอันนั้นเป็นฝายางขาวๆเขาเจ้าปลูกผักออร์แกนิกเลยพี่น้องเป็นบริษัทของของเกาหลีบ่หรือว่าของญี่ปุ่นนี่แหละพี่น้องบ่จื่อเนาะแต่ว่าก็บ่ได้เข้าไปเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้เข้าไปพี่น้องเอ้ยว้าวสวยงามสวยงามพี่น้องมื้อนี้เราลองใส่สีอันนั้น GoPro เบิ่งเนาะใส่สี GoPro เบิ่งว่ามันสิสวยงามส่ำใดบ่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยหลายแหละ <laughs> เนื่องจากว่าบ่าวติงก็มีเวียกประจำเนาะเวียกประจำแหน่แล้วก็บ่แล้วก็ช่วงนี้ก็ออกไปไสบ่ได้แหน่เนาะก็เลยเฮ็ดให้การเฮ็ดคลิปของเราก็มันก็บ่ต่อเนื่องพี่น้องเอ้ยก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อแนวใดก็สิพยายามอัปคลิปให้ทุกคนได้ชมได้เบิ่งเนาะโอ้พู้นน่ะโอ้ก็บินคักแท้อย่าขี่ใส่หัวกูเด้อ <laughs> มันมากินปลาเลยพี่น้องนี่เด้ๆๆๆนี่มันมีหนองเด้เด้หนองปลาเขาเจ้าเนาะ เดี๋ยวจะน้องสิลงไปถ่ายดอกตะเวนเบิ่งใกล้ๆให้เบิ่ง ไปเบิ่งแคมน้องเนาะไปเบิ่งดอกบัวอยู่หนองน้ำพุ่นนะ สิมีทางไปบ่ล่ะ เฮ็ดบันไดลงคักแน่นะพี่น้องทางลงกัน เป็นบันไดโค้งเนาะ สองชั้น โอ้คันว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่คือสิคักพี่น้องเอ้ย เป็นตึกอาคารใหญ่อีหลีอยู่นี่ อันนี้คือบรรยากาศด้านลุ่มเนาะ ทางใดละทางไปนี่ ออกไปทางนี้ได้บ่ นี่นี่นี่ ดอกตาเวน สีเหลืองๆงามๆเลยเนาะ โอ้เนาะพี่น้องอยู่เทิงงามนะ งามดี นี่นี่มันกำลังสิบานได้นี่นี่ กำลังสิบานเนาะ งามหลายงามหลายพี่น้องงามหลาย นี่โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งไก่เนาะ งามงามงาม ดอกตะเวนเนาะค่อยเอิ้นนี่ ไทยเชียงขวางแล้วคือเอิ้นดอกบัวตอง เออไทยเชียงขวางว่าไทยไซสมบูรณ์ นี่พี่น้องดอกบัวนี่ บัวผุดน้ำ นี่เนาะอยู่บรรยากาศแคมน้อง ป่าหลายหลายเลยพี่น้องเขาเจ้าเลี้ยงเนาะ เขาเลี้ยงเขาปล่อย นี่บรรยากาศเซลฟี่จากบ้านนี่ หัวหลังพี่น้อง ดอก ตะเวนเนาะงามดีพี่น้อง อยู่ทางเบื้องแคมน้ำ แคมน้ำจางอะนะทางขึ้นไปภูเบียแห้งงามเนาะ สวยงามหลายพี่น้องเด้ เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างเลาะ ส้มหมอบน้องเหมือนก่อนเนาะ งามงามงาม <coughs> งามหลายงามหลาย ดอกบัวนี่มีอายุการบ่พี่น้องงามเนาะดอกบัวเนาะบัวพ่นน้ำพี่น้องโอ้พุ่นน่ะบรรยากาศเนาะสวยงามเลยพี่น้องเอ้ยอุ่นทางหนาวทางเข้ามาเนาะไปพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆเนาะอยู่ที่เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าพามาชมดอกตะเว็นเนาะบรรยากาศงามๆทุ่งนาเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็จบส่ำนี้เนาะมื้อหน้าขอมื้อหน้าพบกันใหม่พี่น้องบ๊ายบาย